สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ วันนี้เราทำการแสดงอยู่ที่ อบต.โคกจานนะครับ
สัมภาษณ์ FC ยิงเกาหลี มาข้างหน้า
เฮ้
นี่
มาใช่ก่อน
มาได้เกาหลีนะ
บ่
โอ้ยเรามาเตะหลายเราเป็นมาปี2 ปีแล้วไปทำเลยแม่เสื้อน่ะ เอาของให้องค์ยิงเต็มอยู่น่ะ
เกี้ยงเกี้ยง ยังหมุนลงหมุนนี่กว่านะ
ได้บัวไทยเนาะ
อันเดียว
ก็ดีสัมภาษณ์เราเอาเรื่องไปไหมไทยไหม
นี่ขาเดียวมุมนี้แล้ว ครับพี่น้อง
แล้วหลวงเราบอกไทย ตัวไทย นั่งเราไทยรับรองว่าคนเบิ่งหลายแหละ
ครับ LED เฮาตอนนี้ก็เหลือแค่ พัดหน้านะครับ เหลือแค่ข้างหน้าครับพี่น้อง นี่ครับโดยกำกับโดยป๋าหยองนะครับ ไม่ใช่หยองลูกหยีนะครับนี่ครับ หยองเมียครู
สวัสดีครับ
หยองเมียครูนะครับหยองเมียครู
ครับไปยองครับ
ครับเสาร์อาทิตย์นี้ต้องกลับบ้านนะครับเพราะว่า ต้องไปทำการบ้านนะครับไปส่งการบ้านแล้วครูตีครับ
ครับผมครับผมถ้ามีโอกาสก็สิไปครับ
ครับ
เพราะว่างานก็ขาดคนหลายซะเหลือเกิน
วันนี้มีไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดกลุ่มปิด ไลฟ์สดกลุ่มปิด บัตร119 บาทนะครับ พี่น้อง สาดเต็มหมดแล้วครับพี่น้อง มือแรกนี่ครับ หมอลำครับอยู่ศรีสะเกษ4คณะครับเพชรลำเพลินห่างจากนี่ไป10ประมาณ12 โลครับ ทีมงานเรากำลังเร่งใหม่เร่งมือเต็มที่ครับ ตอนนี้เวลา6 โมงครับ เวทีฉลาดสาแน่น้อยเพราะว่า อะไรครับเขา
แข่งกีฬาครับ
แข่งกีฬาเนาะ
ครับแม่นแข่งกีฬา
เขาแข่ง กีฬา
แข่งกีฬาเพิ่งเสร็จช่วง4 โมงแลง
4 โมงแลง
แต่ตรงนี้ออกไปประมาณบ่าย 3เราได้ตั้งเวทีประมาณ
ตอนเฉลี่ยเขาสิเชียร์รถเชียร์ล่าได้เนาะ
บ่าย 2ครึ่ง แม่นครับ
คนเฉลี่ยเชียร์รถเชียร์ล่า
บ่าย 2ครึ่งบ่าย
บ่ายเกือบบ่าย
3
3ครับบ่าย 3เดิมได้ตั้งเวทีครับพี่น้อง เหลือแค่ขั้นหนาครับรอครับรอ แถวหน้าทั้งหมดนะครับแถวหน้าทั้งหมดซ้ายขวาเลยนะครับเป็นของเชฟขุมคนเดียวนะครับ เชฟขุมเมาครับ200เชฟขุมเมา เอาเมื่อนั้นอันว่าท่าน FC ท่านเขามาเมื่ออันยังก็ เด่นไม่พัชรีไหมอัน 7,000 ไหม <laughs> หายไปเลยนะ FC หายไปเลย FC หายไปเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะพาลงมาทำสัมผัสพ่อแม่ๆครับด้านล่าง นะครับ สวัสดีครับสวัสด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ีครับผม สวัสดีครับได้ข่าวว่ามาจากเกาหลีเลยนะครับ
ญี่ปุ่นครับญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเหรออ้าวเนี่ย
FC ญี่ปุ่นครับ
FC ญี่ปุ่นเขาบอกว่ามาจากเกาหลีไม่ใช่แล้วจำผิดแล้วญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับโอ
<laughs> ญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่นใช่ครับสวัส้ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาจาก FC มาจากญี่ปุ่น
สวัสดี
โอ้ครับ
พูดได้ครับก็เมื่อวานมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับไปอยู่นอนในเมืองแล้วก็รอมาเนี่ยครับ
อ๋อ ครับ ครับ
เมื่อวานก็12 ชั่วโมง จากกรุงเทพมา
อืม ครับอ๋อไม่นั่งเครื่องมานั่งรถมาโอ้
นั่งขับรถมาครับ
ถ้าเทศกาลนี้ก็ต้องทำใจครับถ้าเทศกาล <laughs> ครับทำใจครับทำใจนอกจากนั้นจะนั่งเครื่องครับ
ใช่ไหมครับ <laughs> กลับบ้านกันนะ
ถ้านั่งร
<laughs> นั่งเครื่องดีกว่านะ
ถมาเองนี่12 ชั่วโมงเอาเวลา12 ชั่วโมงนี่ไปทำอย่างอื่น
ไปนั่งเครื่องดีกว่านะ
ครับนั่งเครื่องครับเรามีเวลาทำอย่างอื่นตั้ง 12 <laughs> ใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ ก็กลับว่าเอ้ยถ้าดูใน Google Map นี่แค่7 ชั่วโมงผมก็เออขับรถแป๊บนึงก็เดี๋ยวถึงที่ไหนได้12 ชั่วโมงเลย
ไม่ ครับ ถ้าธรรมดาตั้งแต่กรุงเทพมานี่ก็ โดยเฉลี่ยแล้วก็จะประมาณ6-7 ชั่วโมงแต่ถ้าเทศกาลนี่
อืม บวกไม่ได้เลย
บวกไปเลยครับ
<laughs> นั่งเครื่องดีกว่านะ
<laughs> ครึ่งพูดไทยได้
อันนี้ญี่ปุ่นแท้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ช่องใหญ่
อันนี้คือชอบหมอลำผมเห็นสองรอบแล้ว
<laughs>
<laughs>
ชอบหมอลำตาม
อันนี้มานี่โดยเฉพาะใช่ไหมครับ
ใช่ครับโดยเฉพาะเลยก็ยาวเลยครับ3
อ๋อ
วัน
3 วันแล้วค่อยกลับกรุงเทพ
ใช่ครับก็นู่นเลยครับอยู่ถึงงานว่าขึ้นบ้านใหม่เลย
อ๋อครับผม
ครับ
ตั้งใจมาโดยเฉพาะเลยนะครับ
ใช่ครับใช่
โอ้โหบินมาเลยบินมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ตั้งใจมาโอ้ FC
ใช่ครับขอบคุณครับพี่
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ FC มาจากโอ้ยิน
ทำไมพูดไทยได้มาอยู่นี่นาน อ๋อเรียนภาษาไทย
โอ้
น้องชอบอุ๋งอิงไหมครับ อุ๋งอิงเป็นคนยังไง คิดว่า
FC บินมาจากญี่ปุ่นครับบินตรงมานะครับบินตรงมาจากญี่ปุ่น3 วันนะครับ วันนี้วันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ขึ้นบ้านใหม่เสร็จแล้วถึงจะบินกลับนะครับบินกลับญี่ปุ่นพี่น้อง มาแต่ไกลบ่แม่
อยู่บ้านกระนวนให้เริ่มจ้ะ
ฮะ
บ้านกระนวนให้เริ่มกระนวนให้เริ่ม
คือมาแต่เว้นแท้
มาแต่เว้นน่ะเนาะขนาดมาแต่เว้นยังบ่มีหม่องปูสา
<laughs>
แต่มานั่งขอ
ฮะ ฮะ
ตอนนั้น
เขาปูไว้กับนางหล่นเนาะแม่เนาะ
ว่าสิมาให้ปูกลางๆเลยเดี๋ยวมานั่งขอขนาดมาตั้งแต่บ่ทัน6
โอ้
โมงเอาจังใด
บ่ายสามแม่บ่ายสามสาดเต็มตอนนี้
โอ้ย
มื้อผมเห็นอัน <laughs> บ่ายสามตั้งเวทีเห็นบ่พากันปูสาดมาลงยองยัง นี่
มันก็เกินไปดอกกูมาปูกับปูเต็มไปโพด
เออ นี่บ่มีเจ้าของแน่นอนของขาไฟนี่
บ่มีก็ยายได้นั่งหมองดีแล้ว
บ่แม่บ่โดด
ที่แรกยายปูหัน
สาดปูแล้วนั่งอิงเลย
บัดนี้เพิ่นทายก็เลยย่านบ่เห็นก็เลยย้ายมานี่
ครับ
ไปบ่พูดดอกของ
อยู่บนหัน
บ่ต้องปูหรอกมาหยังสิ
เต้นเนาะ
ฮะ แม่นบ่มาจังซี่บ่ต้องปูดอกแม่เพิ่นปูไปถ่ายแล้วเฮามานั่งโลด
เพิ่นเต้นเพิ่นเลยบ่พูดเทื่อเพิ่น
เป็นหางเครื่องตัว
หาเครื่องเก่าบ่แม่
บ่
<laughs> โอ้
เครื่องบ่ได้เงิน
โอ้
เอาความสุข
ครับความสุขครับแม่แม่นครับ ความสุขครับ
เฒ่าแล้ว
หมดแล้วเนาะ
อันใดม่วนก็
โอ้ยเฒ่าแล้วนะแม่เนาะผมก็จังซั่นละผมก็จะหาลูกได้เรียนจบได้มีครอบมีครัวเป็นฝั่งเป็นฝาก็สิมาจังซี่ล่ะไปซื้อความสุขให้เจ้าของเนาะ
ข่อยยังมีลูกพิเศษได้นี่
ฮะ
งอกไง
อ๋อครับ
ตั้งแต่แรกมาเล่นนี่ข่อยเห็นมันบ่คือหลานข่อย
อืม
ข่อยเลยฮักคือลูกเลย
ครับ
คนอยู่ข่อยก็ไปอยู่ลำพูนกับนายข่อยว่าถึงอะไรก็พูดแต่เงาะเงาะเงาะอะไรก็จะให้เงาะหมดอ้าวก็คนรักอ่ะ
<laughs> อา อา <laughs> ครับรักลูกเงาะนะครับ
รักมากแล้วมันเหมือนหลาน
ห่วยเบิ่งและติดเด้ออย่าว่าเด้อข่อยคือกันแม่น
ติดบ่แม่ มื้อนำไปบ่เนี่ย
อันนี้อยู่ไสมือ
มื้ออยู่บ้านอุ้งอิง
บ้านน้องอีกเอง
50 โล
บ้านน้องคู่
แม่นมื้ออื่น50โล
อาจจะไปเพราะว่ามันมีรถคนมาส่งอันนี้ก็น้องมาส่งแต่เว้นดีนี่
ครับ
ขนาดมาแต่เว้นก็ยังบ่
ผ้าห่มเอามาบ่เนี่ย
เอามา
เจ๊วันบ่ผ้าหอกผ้าห่มมาหนาวแท้นี่แม่
โอ้บ่มา
เจ้าทายจังซี่ข่อยสิบ่ออกใน YouTube
โอ้ยออกไปเบิ่งล่ะแม่ไปเบิ่งในของใน YouTube พู้นล่ะเนาะโอ้ยครับ <laughs> เอาขอบคุณครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายแม่บ๊ายบาย <laughs>